ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เกรียงศักดิ์ แซ่เตีย ประจำอยู่ที่ Inspine Clinic ครับ ผมเป็นแพทย์เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดกระดูกสันหลังนะครับ เป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทนะครับ ก็ผ่าตัดเรื่องสมองและกระดูกสันหลัง แต่ว่าผมสนใจทางด้านกระดูกสันหลังเป็นหลัก แล้วก็ไปศึกษาต่อเพิ่มเติมเรื่องกระดูกสันหลังที่ต่างประเทศมาผมสนใจมากที่สุดก็คือการผ่าตัดกระดูกสันหลังแบบแผลเล็กนะฮะ ก็เน้นเรื่องการผ่าตัดกระดูกสันหลังด้วยการส่องกล้องนะครับ ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์ต่อคนไข้นะครับ เพราะว่าแผลเล็กคนไข้สามารถฟื้นตัวได้เร็ว ส่วนใหญ่ก็วันสองวันคนไข้สามารถกลับบ้านได้นะครับ แล้วก็การผ่าตัดก็จะเรียกว่ามีความท้าทายนะฮะ เพราะว่าเป็นเทคนิคการผ่าตัดขั้นสูงก็จะทำค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ จริงๆสามารถทำการผ่าตัดกระดูกสันหลังที่แบบไม่ซับซ้อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะกรณีที่ผ่าตัดซับซ้อนเพิ่มเติมเนี่ย ก็ส่วนใหญ่มักจะต้องมาเรียนศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระดูกสันหลังโดยตรงนะครับ งานสอนที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ก็จะมีสอนทั้งนักศึกษาแพทย์นะครับ ที่เรียน 6 ปีก็จบมาเป็นคุณหมอ แล้วก็มีสอนแพทย์ประจำบ้านนะครับ ซึ่งเป็นการศึกษาเฉพาะทางด้านประสาทศัลยศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับการผ่าตัดกระดูกสันหลังและสมองนะครับ แล้วก็มีสอนแพทย์ประจำบ้าน ที่มาเรียนเรื่องกระดูกสันหลังโดยตรงอีกนะครับ ครับ ในคนไข้ที่เป็นโรคกระดูกสันหลังเนี่ย สามารถฉีดวัคซีนได้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ความเสี่ยงไม่ได้สูงกว่าคนไข้ทั่วไปนะครับ ยังไม่มีข้อมูลรายงานว่าการฉีดวัคซีนในคนไข้โรคกระดูกสันหลังเนี่ยแล้วทำให้คนไข้แย่มากกว่าปกตินะครับ ถ้าเกิดไม่มีข้อห้ามด้านอื่นๆนะครับ ผมก็ส่วนตัวผมเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะฉีด แต่ว่าเนื่องจากคนไข้กระดูกสันหลังบางรายเนี่ยเป็นคนสูงอายุนะครับ ก็จะมีโรคประจำตัวอย่างอื่นๆด้วยนะฮะ ถ้าเกิดมีโรคอื่นๆด้วยเนี่ยผมแนะนำว่าปรึกษาแพทย์ที่ดูแลในโรคอื่นๆด้วยนะครับ ว่าโรคพวกนี้สามารถฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะครับ ก็เนื่องจากโรคกระดูกสันหลังเองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นโรคที่ไม่เร่งด่วนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมาตามนัดทุกครั้งก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่แน่ใจเนี่ยสำหรับในโรงพยาบาลหลาย ๆ ที่นะครับ อย่างเช่นที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยก็จะมีการบริการแบบ telemedicine นะครับ ก็คือคนไข้สามารถโทรมาคุยกับแพทย์ เพื่อสอบถามอาการนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว อาการดีขึ้นอาการแย่ลงยังไงนะครับ แล้วก็แพทย์เนี่ยสามารถส่งยาไปให้คนไข้ได้ถึงที่บ้านเลยครับ ก็ในกรณีที่ไม่ได้มาตรวจนะครับ หรือว่าตรวจเป็น telemedicine ก็แนะนำว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีอาการตึงหรืออะไรเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำการยืดกล้ามเนื้อ เองที่บ้านได้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะใช้วิธีการทานยาบรรเทาอาการไปก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้ามีอาการปวดก็ทานพวกยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาคลายกล้ามเนื้อไปก่อนนะครับแต่ว่าในบางกรณีนะฮะทานยาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าโรคพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆในบางรายนะครับอาจจะทำให้เกิดความพิการถาวรได้เหมือนกันอย่างเช่นอันที่1นะครับคนไข้เริ่มมีขาอ่อนแรงแล้วนะครับถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะมาตรวจดีกว่านะครับ อันที่2คือเริ่มมีปัญหาเรื่องการควบคุมปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะครับกรณีอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ควรทิ้งไว้นานส่วนอันสุดท้ายก็คือเรื่องอาการปวดนะครับถ้าเกิดทานยาแล้วอาการไม่ทุเลายังปวดค่อนข้างเยอะผมแนะนำว่าก็คงจะเข้ามาตรวจเช็คดูก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมคิดว่าต้องมาประเมินกันอีกทีนึงนะครับว่าอาการอ่อนแรงเนี่ยเป็นมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าอ่อนแรงเยอะเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็น emergency case เคสฉุกเฉินครับ
ต้องไหมคะ
ในกรณีที่คนไข้อาการเยอะๆนะครับอ่อนแรงเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดมาที่โรงพยาบาลแล้วนะครับก็จะได้รับการสกรีนไปที่ห้องฉุกเฉินนะครับในห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีคุณหมอประจำห้องฉุกเฉินช่วยดูแลให้เบื้องต้นก่อนนะครับถ้าเกิดสมมติว่าประเมินแล้วมีความจำเป็นต้องรักษาเร่งด่วนก็จะมีการรายงานมาเป็นลำดับมาถึงผมเหมือนกันนะครับถ้าเป็นคนไข้เดิมของผมครับ แต่ละรายเนี่ยระยะเวลาในการรอได้ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นกับว่าอาการเป็นมากน้อยแค่ไหนอย่าง3อาการอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะครับถ้ามีสัก3อาการเนี่ยอันนี้รอได้ไม่นานละถ้าเกิดมีเนี่ยต้องควรรีบมาละแต่ถ้าปวดอย่างเดียวเป็นหลักทานยาทุเลาได้ก็สามารถทานยาไปเรื่อยๆก่อนได้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ย ทีมกายภาพของในหลายๆที่นะครับก็มีการปิดบริการไปนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสามารถทำเองที่บ้านได้อย่างเช่นการยืดกล้ามเนื้อนะครับก็สามารถทำการยืดบรรเทาอาการไปเองได้นะครับแต่ในกรณีที่เป็นเยอะจริงๆก็แนะนำมาพบแพทย์เหมือนกันนะครับ
คะ
อันนี้แล้วแต่โรงพยาบาลแต่ละที่เลยครับบางที่เนี่ยก็อาจจะเริ่มปิดแผนกนี้แล้วเพราะว่าถือว่าไม่ได้เป็นเคสกรณีที่เร่งด่วนนะครับแต่ว่าบางที่ก็ยังรับคนไข้กรณีอย่างนี้อยู่ครับ ขอไม่ตอบได้ไหมครับ <laughs> ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะครับแล้วก็ในกรณีที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกระดูกสันหลังสามารถปรึกษาเข้ามาได้นะครับก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะฮะก็อยากจะให้ฉีดวัคซีนโควิดกันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจก็ควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่อไปนะครับ